สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยและก็โหงวเฮ้ง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจของผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเคล็ดลับในศาสตร์โหงวเฮ้ง ให้คุณได้ฟังกันเช่นเคย ซึ่งถือว่าเป็น เป็นสุดยอดแห่งวิชาเลยนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องฟันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ่อ ผมเคยพูดเรื่องฟัน ฟันเกไปแล้วว่ามันจะมีคุณสมบัติจะมีผลอย่างไรกับชะตาชีวิต วันนี้ผมจะมาพูดถึงฟันหลอ คนฟันหลอมีผลอย่างไรกับชะตาชีวิต ง่ายๆ ฟันที่หักนะครับ หรือหลุดหรือถูกถอนออกไป นะครับ แล้วมันยังไม่มีขึ้นใหม่หรือคุณไม่ได้ไปใส่ฟันปลอมอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเป็นสาเหตุ ที่ เป็นสาเหตุหลักตามหลักโหงวเฮ้งเลยที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะเก็บเงินอยู่ เก็บทรัพย์สินอยู่ เหตุผลเพราะว่าฟันเนี่ยเปรียบเสมือนเขื่อนกั้นน้ำ ฟังให้ดีนะครับ ฟันเปรียบเสมือนเขื่อนกั้นน้ำ ปากคือธาตุน้ำ ฟันเปรียบเสมือนเขื่อนกั้นน้ำ ถ้าเขื่อนมีรู หรือเก็บน้ำไม่อยู่ นั่นก็หมายความว่า คุณจะ คนจีนก็เปรียบเทียบน้ำเป็นเงินนะฮะ คุณก็จะมีปัญหาด้านการเงินแม่งตลอดชีวิตเลย มีปัญหาด้านการเงินแม่งตลอดชีวิตเลย ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำตรงนี้คือไปจัดการฟันของคุณให้เรียบร้อย พูดง่ายๆคือให้มันหายหรอ คุณจะไปอุด จะไปใส่ใหม่ หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณ จัดการให้ฟันมันหายหรอ ให้เขื่อนกั้นน้ำยังคงเป็นเขื่อนที่กั้นน้ำอยู่ นั่นคนที่ฟันหลอคุณไปดูได้เลยนะฮะ ตลอดชีวิตเขาจะลุ่มๆดอนๆ เก็บเงินไม่อยู่ รักษาทรัพย์สินสมบัติไม่ได้ ผมเห็นมาเยอะมากทีเดียว นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักมังกรทองแปด เป็นสำนักงานของผมเองนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่พบปะผู้คนแขกแฟนๆรายการอะไรก็ตามมาพบปะกันที่นี่ เดี๋ยวเราพบกันในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีครับ